ดูดวงชาวราศีพฤษภ ชาวราศีพฤษภดวงขึ้นเงินถามหา นางให้รวยด้วยอำนาจบารมีวาสนา ท่านจะทำอะไรก็ตกตำแหน่งที่ดีไปหมด ทำอะไรก็ลงล็อกไปหมด ทำอะไรก็ดูสวยสดงดงาม หน้าตาดีผิวพรรณผุดผ่องจิตใจที่แช่มชื่นราบรื่น โชคชะตาของท่านพุ่งตรงขึ้นไปทะยานบน ฟ้า บอกได้เลยว่าดวงขึ้นเงินถามหา ดวงขึ้นอะไรมันก็ดีไปหมด นะผมชาวราศีพฤษภช่วงชะตาต้องมีดี นะครับจับดีอวดจิกชือนะครับ10 ปีเปลี่ยน1ครั้งบอกได้เลยว่าโชคชะตานางให้ท่านรวย ท่านจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินท่านจะได้โอกาสทอง ท่านจะมีโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอ ท่านจะได้ยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีและจะมีข่าวมาจากแดนไกล นะครับนกน้อยถือข่าวดีนะครับถ้าเป็นสมัยก่อนเขาใช้นกพิราบส่งสาร สื่อสารไม่ว่าจะเป็นนกอีกาหรือนกอะไรก็สามารถส่งสื่อสารได้ รับข่าวสารที่ดีหรือข่าวร้าย แต่บอกได้เลยว่านะครับผมถ้าเปรียบดังดวงชะตาท่านจะได้รับข่าวดี การที่ท่านยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนา เทพเทวดาฟ้าดินเข้าข้างตัวท่านทำให้ท่านครอบครัวอยู่ร่มเย็นเป็นสุข ครอบครัวของท่านจะได้ริเริ่มต้นการประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มการสร้างสรรค์ธุรกิจการงานใหม่ๆท่านจะได้รื่นเริงสังสรรค์แช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีนะครับสิ่งต่างๆที่เข้ามาในตัวท่านท่านจะมีความสุข นะครับท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองได้เจรจา ได้มุ่งตรงไปข้างหน้าอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวอาหารถือตำแหน่งถ้วยทอง นะครับโอกาสดีเข้ามาสู่ตัวท่านนะครับโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาเข้ามาจัดเต็ม ถึงเวลานะครับส่งผลหนุนนำถ้วยทองบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่าน ท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอ กับเรื่องราวต่างๆ ถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาฟ้าดินเข้ามาสนับสนุนค้ำชูท่านจะลื่นเริงสังสรรค์แช่มชื่นเป็นไปได้ด้วยดี ดวงชะตาของท่านนะครับตกตำแหน่งที่ดีจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรอง นะผมได้เจอแต่สิ่งที่ดี การมองการไกลถึงอนาคตจะทำให้ท่านพลิกผันเปลี่ยนแปลงอย่างก้าวกระโดด นะครับถ้วยทองบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่าน นะครับมีสิ่งดีๆมีโอกาสดีมีโอกาสทอง ซ้ายสามดาบขวาสามดาบมุ่งตรงไปข้างหน้าตรงไปเรื่อยๆครับค่อยๆทำค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะ ไม่ต้องไปรีบร้อนอะไรทั้งนั้น เพราะโชคชะตาของท่านตกตำแหน่งนะมีปู่ฤาษีนำทางให้ค่อยๆไป ค่อยๆไม่ต้องรีบ นะครับถ้าเบื่อก็หยุดนะครับแล้วก็เดินต่อเก่งไม่กลัวกลัวหยุดทำนะครับ เพราะว่าคนที่จะประสบความสำเร็จไม่ได้แปลว่าท่านจะต้องเก่งเป็นที่สุดแต่ท่านจะหยุดทำกลางคัน นะครับการที่ท่านมุ่งมั่นเอาจริงเอาจังไม่หยุดถึงเวลาท่านก็ประสบความสำเร็จถึงแม้ท่านจะช้าลงนิดนึงแต่ท่านไม่หยุดทำท่านก็รุ่งโรจน์ประสบความสำเร็จ มุ่งตรงไปข้างหน้าตกตำแหน่งเป็นผู้ให้การที่ท่านเป็นผู้ให้นะครับมันก็ต้องมีศัตรูหมู่มารที่คอยกีดกั้นขัดขวางนะครับกับทุกสิ่งทุกอย่าง ตำแหน่งถ้วยทองเหรียญทองบังเกิดขึ้นกับตัวท่านการประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีการแปรเปลี่ยนพัฒนาแปรเปลี่ยนแปรผันการยืนหยัดต่อสู้ กับทุกสิ่งทุกอย่าง จงยืนหยัดต่อสู้ต่อไปเรื่อยๆครับ ไม่ต้องรีบร้อน โชคชะตาขอทำนายว่าท่านจะได้เจอผู้คนหลากหลายอาชีพชาวราศีพฤษภ นะครับท่านจะได้เจอคนที่ใช่คนที่สามารถเจรจาต่อรองพาที ทำให้ท่านมีความสุขมีข้าวกินมีข้าวใช้ นะครับไม่หมดนะครับมีเงินใช้ไม่หมด มีการชิงไหวชิงพริบต่อสู้แข่งแย่งชิงดีท่านก็ชนะ ปัญหาตึงเครียดก็จะเริ่มคลี่คลาย การชิงไหวชิงพริบมีคนมาหลอกลวงใครหลอกใครกันแน่ ดวงชะตาสุขสมสมหวังดังใจหมาย ในหัวมีเมฆหมอกนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับรีบรวยรีบเฮง นางในที่นี้คือนางบนสวรรค์ชั้นฟ้าจะนำพาซึ่งโชคลาภมาให้ นะครับเงินทองบารมีวาสนาท่านจะได้มีโชคลาภถูกรางวัล เลขเสี่ยงนำโชคก็จะถูกก็จะเฮงก็จะปัง นะครับจะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จนะครับไม่ว่าข้างบนหรือข้างล่างจัดแจงตามแบบแผนประเพณีเดี๋ยวรวยเดี๋ยวเฮงเดี๋ยวปัง หลบหลีกซ่อนเร้นเอาผ้าคลุมหลบเอาไว้นะครับกล้าได้กล้าเสียกลั่นแกล้งในโชคชะตาก็ทำอะไรท่านไม่ได้ นะครับดวงขึ้นเงินถามหาถึงเวลาม้าพยอง เงินทองจะไหลมาเทมาประสบความสำเร็จร่ำรวยด้วยทรัพย์สินทองตกตำแหน่งเดอะสตาร์ ครับแสงสว่างบังเกิดขึ้นกับตัวท่านมุ่งตรงไปข้างหน้าอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวหาญ ครับถือดาบประหัตประหารศัตรูหมู่มาร ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองรวยเลยรวย ครับผมปัญหาต่างๆเกิดขึ้นในดวงชะตาปัญหายาจก นะครับผมตกตำแหน่งไม่ใช่ไม่ดีนะครับดีนะครับปัญหาได้ยาจกก็คือมีโอกาสน้อยแต่ว่าโอกาสครั้งใหญ่ นะครับจิตใจที่รื่นเริงสังสรรค์แช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีการยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนา อัศวินถือดาบประหัตประหารศัตรูหมู่มารถึงเวลาท่านจะร่ำรวย นะครับผมทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในดวงชะตาเตรียมตัวรับทรัพย์โดยโชคนะครับผมเป็นเศรษฐีเงินล้าน นะครับร่ำรวยรับทรัพย์โดยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมายกล้าได้กล้าเสียกล้าเปลี่ยนแปลงกล้าพัฒนาอย่างก้าวกระโดด นะครับผมการยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนา อัศวินถือเหรียญถือนำพาซึ่งโชคลาภเตรียมตัวรับทรัพย์โดยโชค นะครับผมโชคชะตาของท่านในช่วงบางช่วง จะมีการริเริ่มต้นนะครับประดิษฐ์ประดอยเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆนะครับผมพระราชาแห่งถ้วยบ่งบอกถึงความมั่นคงเดี๋ยวถึงเวลาก็รวยเองไม่ต้องเครียด นะครับไม่ต้องเครียดนะครับถึงเวลาก็รวยเองถึงเวลาก็เฮงเอง ครับการที่ท่านสับสนงงงวยในโชคชะตาเดี๋ยวก็แก้ไขปรับปรุงมีดปักตรงกลางใจ นะผมท่านจะได้ลื่นเริงสังสรรค์แช่มชื่นและคนอายุน้อยกว่าจะนำพาซึ่งโชคลาภ การตัดสินใจอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวอาหารเข้ามาในดวงชะตานะครับดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย ครอบครัวอยู่ร่มเย็นเป็นสุขมีดปักเต็มตัว กระวนกระวายกระสับกระส่าย นะครับ The Sun เกิดขึ้นในดวงชะตาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้างตัวท่าน นะครับเพราะฉะนั้นโชคชะตาของชาวราศีพฤษภได้เปรียบคนอื่นนิดนึง นะครับผมเป็นอะไรที่ได้เปรียบคนอื่นชาวราศีพฤษภโดดเด่นทุ่งข้าวเหลืองอลามแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายมีข้าวกินมีข้าวใช้ นะครับผมจัดแจงให้ดีแล้วกัน นะครับผมขอให้ท่านสุขสมสมหวังดังใจหมายนะครับแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีนะครับสิ่งดีๆให้บังเกิดขึ้นกับตัวท่านถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกด Super Thanks นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งนะครับเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆนะครับชาวราศีพฤษภ นะครับสวัสดีครับ